WBTV News สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ วัดเรืองยศสุทธารามขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระเดชพระคุณพระมงคลรัตโนภาส ด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดเรืองยศสุทธาราม และนายวิทูล อภิสิทธิ์ภูวกุล ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน ในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พัฒนาวัดตามแนวทาง ห้า ส ณ วัดเรืองยศสุทธาราม แขวงบางโค เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร ซึ่งวัดเรืองยศสุทธาราม ร่วมกับสำนักงานเขตบางคอแหลม พร้อมด้วยภาคีเครือข่าย จัดขึ้นโดยมีพระมหาวิสารเขมสัจวาที กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนร่วมพิธี หมดเวลาของ WBTV News แล้วค่ะ กลับมาติดตามได้ใหม่ในช่วงหน้า สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ